มาซื้ออันนี้ ไม่ได้ชื่อเด่นนะ ไม่มีของผู้ใหญ่เหรอ อันนี้ อันนี้สำหรับ หน้าหนาว อืม นี่ไง อยากได้อันนี้ใส่ได้ไหมอันนี้ ใช่ไหม ไม่ไซส์เด็กแต่ว่าเราคนเอเชียเราก็ใช้ได้ <laughs> ใส่เด็ก อันนี้โอ้อันนี้ร้อยหนึ่งพี่น้อง แพ็คนี่สิบสิบคู่ร้อยหนึ่งก็ถือคู่ละสิบเนาะ คู่ละสิบคน อันนี้ของผู้ชายของผู้หญิง เกงในนี่ไม่อยากซื้อไปเลยพี่น้องซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้มันตัวใหญ่บอกว่าเอา เอ็กซ์ เอส แล้วนะ โอ้อันนี้ก็สวย อันนี้ของผู้หญิงดอกค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินห้างนี้ ของหลายพี่น้องอันนี้ห้างใหญ่อยู่ อืม เดี๋ยวเรามาเดิน ตรงนี้กัน มีแว่นตาด้วย อ๋อนี่ไงของเรา ยี่สิบเอ็ดนี่มัน อัน แขวห้างพี่น้องมันติดอาหารเราก็ต้องใช้อันนี้เนาะ นี่ยี่สิบเอ็ดอันนี้อันนี้เป็น แบบเล็กๆใช้แบบนี้ ไม้จิ้มฟันพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ไง สองสามสิบห้าวิตามินดี วิตามินดีนะคะตัวนี้หน้าหนาวต้องกินวิตามินดีพี่น้อง อืม นี่แบบใส่น้ำด้วยจ้ะนี่ อืมเราเลือกได้ อ๋อ อะไร หนังสือพิมพ์โอปฏิทินปฏิทินน่ะแพงแห้ง เรามีแล้วไงอยู่ที่บ้านน่ะ วีฮอ อีแฮมมา เดี๋ยวเบิ่งวิตามินก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ร้านนี้มาม่านำ สี่ for ยี่สิบก็ถูกอันละห้านะ อันนี้เมคอัพพี่น้อง อ๋อยาทาเล็บยาทาเล็บ ยาล้างเล็บนี่ดิ ซื้อน้ำยาล้างเล็บไปให้คุณยายอันไหนถูกๆอ่ะ อ๋อเนี่ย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 ถูกมาก เรามาหาคูมินคแนล ปาเซไหน คูมิน วิทเปปเปอร์ อันนี้ยี่สิบห้า มีสองหลอกสองแบบนะ แบบนี้กับแบบนี้อืม ขนมปัง เอามา อ๋ออันนี้ก็ยี่สิบ โมส โอ้ยอันนี้ก็ซีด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  ซีดซีดซีด มีงัวพร้อมฮะงัว แน่ not same in there อ๋อออกจากร้าน ช้อปปิ้งอาหารมาร้านนี้ต่อพี่น้องร้านนี้เอาเลท อันนี้ราคาดีเด้ เสื้อสวยแท้ โอ้ยนี่สวยมาก สวยจังเลย เท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยเก้าเก้า สวยอันนี้เสื้อผู้ชายนี่นะ หรือเสื้อผู้หญิงนี่ สวยนะ อ่าเนี่ยอันนี้อุ่น อันนี้อุ่นเด้พี่น้องเบาเบาแต่อุ่น สวยๆเลย ห้างนี้จะถูกค่ะเอาเลทเนี่ย ห้างนี้ราคาถูก ของสปอร์ต นี่ไงร้อยห้าสิบ อ๋อถุงมือผู้ใหญ่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ต้องใส่แบบนี้ เดี๋ยวนี้ใส่แบบไม่มีขอบดีที่สุด เพราะว่า ร้อยห้าสิบโอเคอยู่นะ ตัวละร้อยห้าสิบโอเคอยู่ ปูม่าเหรอ เออ กางเกงสวย อันนี้ก็งามพี่น้อง มันได้แล้ว ทั้งหมด อืม เสื้อหนาวแค่นี้ โอ้ยเสื้อกันหนาวเนี่ยหนามากเลย ดูดิ สี่ร้อยโอ้ยหนัก หนักมากเลย หนาหนา สี่ร้อยกว่า ไปจ่ายตังค์ฮะ ไปจ่ายตังค์ได้แล้ว ย่างหลายมันสิ มันสิเบิดหลาย